กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนว่าจะเป็นภายในและก็ต่างประเทศ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารดา Channel โดยพบพ้อกันในมื้อนี้พี่น้องกันเนาะทางสารดาก็มาอัน <coughs> ฮดพักพ่อแม่พี่น้องกันเนาะฮดพักหรือว่าฮดหมักทั่วหมักแตงหมักพริกพี่น้องเอ้ยโดยกสิมีพักอย่างแน่พี่น้องเนาะเดี๋ยวทางสารดาสิแนะนำให้เบิ่งบัดตอนสารดาสิเริ่มฮดพี่น้องเนาะ ก็มีไอ อันนี้พี่น้องเอ้ย กาสิหาบหรือว่าสิเฮ็ดแบบไรพี่น้อง อัน ปกติหันทางแม่สารดาหันเนาะ เพิ่นอันนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นอันมา เอ้ยเพิ่นหาบเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นหาบแล้วก็ อ่าคือทางสารดาเลยก็มีไอเดียใหม่นะพี่น้อง ไอเดียใหม่แล้วก็ความคิดใหม่ๆคือคือความคิดของสารดาเองนี่แหละ บ่ามันจะเป็นไปได้บ่หรือว่าเป็นไปบ่ได้พี่น้องเอามารอลุ้นนำกันเลยเนาะว่าจะเป็น ความคิดแบบไรพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> โดย อัน เดี๋ยวจะให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้สิเป็นกระถางเนาะกระถางหรือว่ากระป๋องของเฮานั่นเองพ่อแม่พี่น้องเลย โดย แล้วก็ สารดามี อันนี้พี่น้องสายยางเนาะสายยาง ที่อันมาเฮาดูดน้ำขึ้นมาแล้วแหละพี่น้องเลยแต่ว่าทางสารดาหาสิมาลองเบิ่งพี่น้องเนาะ สิมาลองเบิ่ง มาลองเบิ่งว่า สิเฮ็ดไรบ่พี่น้องเนาะว่าระหว่างที่อันมาเฮาสิเอา เอาสายแล้วก็เอาก้อนหินเนาะผูกใส่น้ำสายอันนั้นแล้วก็โยนลงน้ำ โยนลงน้ำในที่นี่เลยสารดาสิ สูบขึ้นมาลองเบิ่งนะพี่น้องว่าสิใส่วิธีนี้ว่าสิได้ผลบ่พี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวสารดาสิพาลุยกันเด้อพี่น้องมารอลุ้นนำกันเลยแต่ว่าเสียที่พี่น้องในทางสารดาบ่ได้เอาขากล้องหรือว่าไม้กันสั่นเอ้ยไม้เซลฟี่ลงมาเนาะ ก็เลย ป้าเป็นรักหัว <laughs> ป้าเป็นรักหัวเนาะนี่ก็จะเป็นบริเวณหนองพี่น้องเอ้ยบริเวณหนองเองเนาะ หนองกับหนองสระนี่แหละพี่น้องเอ้ยกะกว้างใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้ำหัน บกลงแห้งแล้วเพราะว่า ระหว่างมันมีหูน้ำหัวพี่น้องเอ้ย โดย แต่อันเพราะว่าหนองอันนี้หันพึ่งกันมาสิ ไอเพิ่นพึ่งแปลงปีนี้พี่น้องเอ้ยกะน้ำน่ะสิเก็บบ่อยู่แน่สักหน่อยเนาะ มันบ่แม่นแบบอันว่าเฮาเอาพายางปูแล้วก็เฮาจังสิได้เอาน้ำลงไปใส่นะพี่น้องมันจังสิ อันว่าเอียนเจาะหูพี่น้องหรือว่าเจนเอียนเจาะหูคันมันทางตัวทางใต้พุ่นเนาะทางใต้พุ่นเด้อพี่น้องน้ำไหลลงทางนั้นเนาะ โดยอ่ะเดี๋ยวสดาจะให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่สิเป็น นี่ มาพี่น้อง นี่จะเป็นคู่หมักแตงพี่น้องเนาะ หรือว่าหมักแตงนั่นเองนั่นก็จะเป็นหมักพริกพี่น้องเลยหมักพริกเนาะ ไปเดี๋ยวสารดาสิพาลุยพี่น้องเลยบ่ฮู้ว่าสิเห็นสารดาอยู่บ่เนาะ <laughs> โดยเดี๋ยวสารดาสิพาไปก่อนพี่น้องเลย ก่อนอื่นเฮาก็สิเอาอันก้อนหินเนาะใส่ถุงนี่พี่น้องเลย นี่ก้อนหินนี่พี่น้อง ก้อนหินนักๆนี่ เอาใส่ถุงเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องเลยบ่ลองบ่ฮู้ มัดจังซี่เนาะ เดี๋ยวสารดาสิมาใส่ทางนี้พี่น้องเลย ครั้งแรกพี่น้องเลย นี่ทุกคน เสร็จเรียบร้อยเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิได้ผลบ่ เดี๋ยวสิลองไปจุ่มลงน้ำลองเบิ่งพี่น้องเลย กะโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้กะทางสารดาได้เอาอันมาเอาสายยางเลยกะมัดก้อนขี้หินเนาะแล้วกะ โยนลงไป ลงโยนลงน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย มาลองเบิ่งพี่น้องว่าชีได้คือคิดบ่เนาะอันนี้สิเป็นอันมา ไอ ความคิดของสารดาเองพี่น้องเลย ว่าสิได้บ่ หรือว่าสิได้มาหาบกระถางนี่คือเก่า <laughs> ไอเดียใหม่พี่น้องเลย ได้ไอเดียใหม่เนาะ มาพี่น้อง เดี๋ยวสารดาสิลองสูบขึ้นมาลองเบิ่งเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีแห้งพอหรือบ่พี่น้องเลย บ่ฉะนั้นสิเป่าเอาพี่น้องเลย บ่ขึ้นมาเป่า <laughs> เป่าบ่ขึ้นมาพี่น้องว่ามันผุดบัวๆอยู่ในน้ำพุ่นเนาะแต่สารดาสิลองดู สูบเบิ่งพี่น้องเลย เอ้าพี่น้องเอ้ยบ่คือขึ้นบาทนี่พี่น้องเอ้ย แห้งบ่พอ <laughs> แห้งบ่พอสิดึงดูดได้พี่น้องเอ้ย แล้วซะพี่น้องเอ้ย บ่ขึ้นคือคิดเนาะ เพราะว่ามันชูงนะพี่น้องมันขึ้นมาบ่ได้ เสร็จนั่นใดพี่น้องบัดนี้ตักน้ำดองลงสายนี่น้องเบิ่งพี่น้องบัดนี้ บัดสิได้บ่เนาะ เสร็จนั่นใดเด้พี่น้องเอ้ยบัด บ่ได้พี่น้องเอ้ย เบิด เบิดเบิดเหือเบิดแห้ง เฮ้ย บ่ไหวบ่ไหวพี่น้อง ไผ่หู้วิธีแน่พี่น้องเอ้ย สาวดาขอคำปรึกษา <laughs> มาวิธีนี้บ่ได้ผลได้พี่น้องเอ้ยวิธีสูบเรือเป่านี่เนาะบ่ได้ผลพี่น้องเอ้ยบ่มีแห้ง บ่ไล่คือเก่าพี่น้องเอ้ย น้ำไหลลงพุ่นคือเก่าเนาะ ดูว่าต้องลองเฮ็ดค่อยพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง ระหว่างนู้นมันขึ้นบ่ได้เนาะ ลองพิสูจน์เบิ่งค่อยกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้องเอ้ย เบิดคำปัญญา แทบสิเป็นลม ไม่ไหวไม่ไหวพี่น้องยังไม่ได้พ้นไม่ได้พ้นไปสูตรนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอะไรก็บ่ได้พ้นสู่หาบอีกคือเก่าพี่น้องยังบ่รุดพ้นจากหาบอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะเจ็บบ่าเจ็บหลังอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหาบเข่าเพิ่งสิ อันหากระหายเจ็บ มาหาบน้ำต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไป ไป จังใดก็ มันจีคำเนี่ยพี่น้องอย่าซักษาเสียเวลาเนาะ โดยเดียวตอนนี้กันเนาะทางน้องข้าวหอมเฮากะสารดากะผักไว้ลำไยเถ่าเนาะ กะเพิ่นนอนอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยกะสักหน่อยยันเพิ่นตื่นเฮาก็เลยลงมาหดผักหดหญ้าให้แม่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเฒ่าแม่เพิ่นเนาะเพิ่นไปอยู่อีนาใต้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็เลยมาหดผักหดหญ้าแทนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสารดาจะขอโตหดผักก่อนเด้อพี่น้องเนาะถ้าว่าบ่หดไปน้ำเบิ่งไปน้ำมันสิซักซ่าเสียเวลาเนาะโดยเพราะว่าสารดาก็สิพาหดพาเร็วนะพี่น้องเอ้ยโดยเดี๋ยวลูกสารดาสิให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยอ่ะพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มารับชมบรรยากาศอยู่บริเวณหนองเนาะหรือว่าวิวอยู่แถวริมหนองแนมแสริมสระหรือว่าพักเบิงพักเบิงหญ้า เดี๋ยวสารดาหดเร็วๆเดี๋ยวสารดาสิพาเราเบิงรอบๆเบิงว่าพักหญ้ามัน งามบ่หรือว่าขี้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่ะสิน้อง เดี๋ยวสารดาขอตัวกันเด้อพี่น้องเนาะโดย โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ <laughs> ก็มันมืดแล้วพี่น้องเอ้ยถ่ายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำเนาะ ว่าเพื่อฮดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาไว้โอกาสหน้าพี่น้องเนาะโดยกระชาลดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องเบิ่งผู้ ว้ามันมืดครึ้มมาแล้วพี่น้องเอ้ย สาวดาก็ฟ้าวโฮดพ้าวแล้วเนาะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งพี่น้องเอ้ย ก็ได้เยื่องแต่แพทเบิ่งให้เบิ่งซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ผู้ แม่นหน่อยๆพี่น้องเอ้ยพูนสุดเบิดพูนพี่น้องเอ้ยพูนเนาะผู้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 อ้อมผู้พี่น้องเอ้ยผู้ โดยก็เลยเงินแตกเงินเตนพ้าวน้ำลูกยันลุงหายในกระปานนี่พี่น้องยังอีโพนมักพริกโพนนึงพี่น้องยังบ่ฮด สาวดาไว้มื้ออื่นเช้ามื้อนี้ฮดบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย อ่าพี่น้องเอ้ยสาวดาคือจะได้ร่ำลาพาจากทุกๆคนไปแล้วเนาะโดยสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวดาก็คือจะได้ขึ้นเพื่อนหรือว่าขึ้นบ้านไปแล้วพี่น้องเอ้ยพูนอีกไก่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวดาขอตัวลาก่อนเด้อพี่น้องเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี